สาระประวัติศาสตร์ไทย
ลักษณะของภูมิปัญญาไทย บริเวณประเทศไทยในปัจจุบัน เป็นดินแดนที่สำคัญมาแต่โบราณ เนื่องจากสภาพภูมิประเทศที่ตั้งอยู่ในเส้นทางคมนาคม ทั้งทางบกและทางทะเล ระหว่างชาติตะวันตกและชาติตะวันออก จึงมีผู้คนต่างชาติต่างภาษาและวัฒนธรรม แวะเวียนมาโดยตลอด บางส่วนได้ตั้งหลักปักฐานสืบเชื้อสายต่อกันมา ดินแดนประเทศไทยจึงมีกลุ่มชาติพันธุ์ที่หลากหลาย อาศัยอยู่มาช้านาน และกระจัดกระจายอยู่ทั่วประเทศ เช่น ไทย จีน มอญ ลาว พม่า เขมร กลุ่มชนเหล่านี้ต่างอาศัยอยู่ในบริเวณที่มีความแตกต่างทางภูมิอากาศ ภูมิประเทศ เพื่อดำรงชีวิตให้อยู่รอดได้ บางครั้งต้องอ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เหนือธรรมชาติ เพื่อช่วยทำนุบำรุงสภาพแวดล้อมของชุมชนให้คงอยู่ และเพื่อเพิ่มความศรัทธาให้แก่บุคคลในชุมชนนั้นๆ ภูมิปัญญาไทยสามารถจำแนกตามลักษณะได้สองกลุ่มกว้างๆ คือ 1. ภูมิปัญญาที่เป็นนามธรรม ภูมิปัญญาที่เป็นนามธรรมคือ ความรอบรู้ที่เป็นเรื่องของความเชื่อ ค่านิยมที่ถ่ายทอดจากคนรุ่นหลังไปสู่คนอีกรุ่นหนึ่ง อาจมีมูลเหตุมาจากประสบการณ์ หรือเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายแรง ภัยพิบัติต่างๆ ภูมิปัญญากลุ่มนี้จะเป็นบ่อเกิดรากฐานของการสร้างสรรค์สิ่งที่จับต้องได้ ภูมิปัญญาที่เป็นนามธรรมในสังคมไทย ได้แก่ เรื่องคติความเชื่อ ความเชื่อดั้งเดิมของคนไทยจะเกี่ยวกับธรรมชาติ และสิ่งเหนือธรรมชาติแบบสังคมเกษตร เทพศักดิ์สิทธิ์ในยุคแรกที่สำคัญ คือ ผีฟ้าพญาแถน เกี่ยวข้องกับฝน ผีแมน แม่โพสพ เกี่ยวข้องกับข้าว นอกจากนี้ยังนับถือวิญญาณบรรพบุรุษ คือ ผีบ้าน ผีเมือง มีการประกอบพิธีกรรมตามคติความเชื่อนี้เสมอมา แต่ความเชื่อที่คนไทยส่วนใหญ่ยังคงยึดถือมาจนถึงปัจจุบัน คือ เรื่องไสยศาสตร์ โชคลาง ฤกษ์ยาม และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรื่องโลกทัศน์ด้านจักรวาล ความเชื่อด้านนี้เป็นการพัฒนาจากคติความเชื่อในสังคมเกษตร ผสมผสานกับอิทธิพลแนวคิดจากศาสนาพราหมณ์ฮินดู ที่ว่าพระพรหมเป็นผู้สร้างสรรค์ทุกสรรพสิ่งในจักรวาลและโลก เรื่องโลกทัศน์ด้านพระพุทธศาสนา ความเชื่อในพระพุทธศาสนา คือเรื่องของบุญ กรรม การเวียนว่ายตายเกิด และการเร่งทำบุญเพื่อการเกิดใหม่ที่ดี เรื่องข้อห้ามและข้อปฏิบัติ สังคมไทยในทุกภูมิภาคจะมีการบัญญัติถึงข้อห้าม และข้อพึงกระทำในทุกช่วงชีวิต นอกจากนี้ ในการประกอบอาชีพและการอยู่ร่วมกันในสังคม ล้วนมีข้อบัญญัติที่ควรกระทำและห้ามทำ ทั้งในระดับบุคคลและส่วนรวม หากไม่ปฏิบัติตามข้อบัญญัติจะเกิดผลร้ายที่รุนแรง 2. ภูมิปัญญาที่เป็นรูปธรรม ภูมิปัญญาที่เป็นรูปธรรมคือ การนำคติความเชื่อ ซึ่งเป็นนามธรรม มารังสรรค์สิ่งที่มีรูปร่าง เพื่อเป็นแกนหลักในการปฏิบัติบูชา นอกจากนี้ หลักฐานที่เป็นรูปธรรม แสดงถึงภูมิปัญญาของคนในชุมชนต่างๆ คือสิ่งที่เกี่ยวกับการดำรงชีวิต เช่น อาคาร โดยเริ่มจากการหาแหล่งที่อยู่อาศัย จากวัสดุที่มีอยู่ในท้องถิ่น และสอดคล้องกับสภาพภูมิประเทศ ภูมิอากาศ เช่น เรือนไทยที่สร้างจากไม้ ยกใต้ถุนสูง เพื่อป้องกันน้ำและสัตว์ ศาสนสถาน สร้างโดยวัสดุที่คงทน คือ ใช้อิฐและหินเป็นหลัก อาหาร ภูมิปัญญาด้านอาหารของคนไทยที่เห็นชัดเจน คือ การผลิตข้าว และนำข้าวมาบริโภค ทั้งในลักษณะของอาหารหลัก และแปรรูปเป็นขนม การรู้จักถนอมอาหาร ทั้งเนื้อสัตว์ ผักผลไม้ กรรมวิธีการประกอบอาหารที่มีคุณค่า และเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ เครื่องมือเครื่องใช้ ภูมิปัญญาไทยด้านการสร้างสรรค์ภาชนะ เครื่องมือเครื่องใช้ จะพบได้จากหลักฐานโบราณคดีในยุคสมัยต่างๆ แสดงถึงขีดความรู้ความสามารถของผู้คนในแต่ละยุคสมัย ที่มีการนำวัสดุนั้นๆ มาใช้ประโยชน์ หรือมีการติดต่อแลกเปลี่ยนจากแหล่งอื่น เครื่องมือเครื่องใช้บางชิ้นยังคงใช้ประโยชน์ได้ในรูปแบบดั้งเดิม เช่น หม้อข้าวดินเผา เครื่องจักสานต่างๆ เบ็ดตกปลา มีดพร้า เครื่องนุ่งห่ม พาหนะ คนไทยรู้จักการหาเครื่องผ่อนแรงมาใช้เป็นพาหนะในการเดินทางและบรรทุกสิ่งของ ผู้คน ไปสู่พื้นที่ต่างๆมาเป็นเวลาช้านาน เช่น ม้า วัว ควาย ช้าง สำหรับเส้นทางทางบก ซึ่งใช้ขี่เพื่อความคล่องตัว หรือเทียมเกวียน ส่วนทางน้ำ จะใช้แพ ซึ่งคงพัฒนามาจากท่อนไม้ธรรมชาติ พาหนะเหล่านี้จะมีรูปทรงต่างๆตามประโยชน์การใช้สอย และมีการตกแต่งลวดลายอย่างงดงาม โดยเฉพาะราชพาหนะ เช่น เรือพระที่นั่ง มีโขนหัวเรือเป็นรูปทรงต่างๆ งานฝีมือ ภูมิปัญญาด้านงานฝีมือของคนไทยมีความประณีตสวยงาม จะเห็นได้ทั้งจากสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน และงานประดิษฐ์ระดับสูงของราชสำนัก และศาสนบูชา งานฝีมือจะแบ่งเป็นหลายประเภท เช่น การวาดภาพ การแกะสลักทั้งไม้ หิน ไปจนถึงผักผลไม้ งานปั้น งานหล่อ การทอผ้า ปักผ้า มรดกงานฝีมือต่างๆอีกกลุ่มหนึ่งได้แก่ งานประณีตศิลป์ รูปเคารพ รูปเคารพคือ สัญลักษณ์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างขึ้นเพื่อการเคารพบูชา และการประกอบพิธีกรรมในระยะแรก จะเป็นรูปเคารพของความอุดมสมบูรณ์ เช่น หุ่นฟางแทนแม่โพสพ ต่อมาเมื่อศาสนาพราหมณ์ฮินดู และพระพุทธศาสนาเข้ามา จึงปรากฏเป็นหลักฐานประวัติศาสตร์ศิลป์ ส่วนรูปเคารพแทนองค์กษัตริย์ จะนิยมสร้างเป็นพระพุทธรูปฉลองพระองค์ จนถึงสมัยรัชกาลที่ 4 จึงสร้างเป็นภาพเหมือนจริง การประกอบพิธีกรรม ภูมิปัญญาส่วนนี้เป็นองค์รวมของภูมิปัญญาที่เป็นนามธรรมและรูปธรรม คือ เป็นการแสดงออกซึ่งความศรัทธาในคติความเชื่อ และลัทธิศาสนา ต่อวัตถุสถาน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อดังกล่าว 1. การรักษาโรค ภูมิปัญญาที่เกี่ยวกับการรักษาโรค จะแสดงออกทั้งเชิงวิทยาศาสตร์ และไสยศาสตร์ กล่าวคือ รู้จักการนำส่วนต่างๆจากพืชสมุนไพร ที่มีคุณค่าในด้านต่างๆ มาประกอบเป็นตัวยา เพื่อรักษาโรค ซึ่งมีทั้งยากิน ยาทา ยาประคบ แต่การผลิตตัวยาและการรักษานั้น จะมีการประกอบพิธีกรรมต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องในทุกขั้นตอน 2. การประกอบอาชีพ การประกอบอาชีพของคนไทยจะมีแนวคิด แนวปฏิบัติที่แสดงความเคารพบูชาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะเอื้อประโยชน์ต่ออาชีพของตนตลอดมา เช่น พิธีกรรมต่างๆของชาวนา พิธีบูชาแม่ย่านางเรือ และเทพเจ้าแห่งสายน้ำของกลุ่มชาวเรือ ชาวประมง พิธีไหว้ครู ครอบครูของกลุ่มช่างฝีมือ และกลุ่มนาฏศิลป์สาขาต่างๆ 3. ศรัทธาในศาสนา การนับถือศาสนาของคนไทยก็เช่นเดียวกับชนชาติอื่นๆ คือ การพยายามสร้างความเข้าใจในหลักศาสนา และแสดงออกด้านพฤติกรรม รวมทั้งการประกอบพิธีกรรมเนื่องในวาระสำคัญทางศาสนา เช่น พิธีกรรมวันวิสาขบูชา วันเข้าพรรษา วันออกพรรษา วันมาฆบูชา หรือนำพิธีทางศาสนา มาใช้ในกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับชีวิตผู้คน นอกจากนี้ยังมีการประกอบพิธีกรรมตามความเชื่ออื่นๆ เช่น พิธีบุญบั้งไฟ พิธีลอยกระทง 4. การสร้างความสัมพันธ์ในสังคม สังคมไทยมีรากฐานมาจากสังคมเกษตร ที่มีความเอื้อเฟื้อช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกัน เช่น ธรรมเนียมการลงแขกเกี่ยวข้าวในเวลาดำนา การปลูกบ้านใหม่ ประเพณีบุญบั้งไฟ ประเพณีก่อปราสาท หรือขนทรายเข้าวัด พิธีกรรมเหล่านี้แสดงถึงความร่วมมือร่วมใจกันทำงานเพื่อสังคม